ได้ไหมโอ้ได้ โอ้ดีใจจัง อามาดู แม่คำมาลำแก้บนนะคะเด้อวันนี้ ยกขึ้นยกขึ้นมันจะเข้าข้างใน
ส่วนแม่นุ่นนะครับ ก็เปิดสร้างรายได้ให้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ก็ก็เพียงเองก็มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยแนะนำในการเปิดสร้างรายได้นะครับ
พี่น้อย
วันนี้ก็จะลงโฆษณานะครับ
เอาขบวนเข้ามาเลยนะคะเด้อเข้ามาลำแก้บน
ถ้าลงโฆษณาแล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ที่เข้าไปดูช่องแม่นุ่นก็ดูแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ
อ๋อ ไป ไปจำย้ายแล้วนะ
ถือว่าเป็นการให้กำลังใจแม่นุ่นนะครับ
<laughs>
ลำสวยมากๆครับ สวัสดีครับ คุณสัญญา สายัน คุณสายันครับ คุณปราณีนะครับ
คนที่ใส่ชุดผ้าคามแล้วก็เจ้าของนะคะ
แล้วก็ขอโทษบางคนด้วยนะครับ ที่แอดไม่อ่านไม่ทันนะครับ เพราะว่าแอดตอนนี้สายตาแอดมองไปอยู่ที่นางรำครับ
เขาลำสวยนะคะ ทีมของบ้านนามนนะคะจังหวัดสกลนครที่พวกหนูไปงานพระป่านะคะเด้อ
แต่ว่าภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่า แอดก็กล้องเองไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับ ใช้มือจับครับภาพก็เลยอาจจะไม่นิ่งนะครับ สาหัสครับลุงไม่พักบ้างเลย ค่ะใครจ้างมาลำไม่ได้จ้างครับ ก็คือเป็นการช่วยกันนะครับ นางรำที่มานี้ไม่ได้จ้างนะครับคือนางรำอาสามา
เขามาลำแก้บนค่ะ
เพราะว่านางรำทุกคนก็อยากจะมาบ้านลุงพลนะครับ เพียงแต่ว่าเราจัดหารถมาให้ครับ อ่าเอารถนะครับ ขนนางรำมานะครับ นางรำทุกคนไม่มีการจ้างนะครับ มาด้วยใจครับ
โอ้ไม่มีการก้มนะ เดินตัดหน้ากล้องเขาไม่ก้มเลยนะ
อย่าเพิ่งหนีกันนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าเพิ่งหนีนะครับ เพราะว่าจะมีการรำแก้บนต่อโดยพี่พิมพ์นะครับ พี่พิมพ์นะครับ เป็นนางรำที่รำสวยมากๆครับ จะมารำให้ครูหล่อเสียงคำครับ ร่วมกับทีมแม่บ้านที่มาจากสกลนครนี้นะครับ จากทีมของแม่นุ่นครับ คุณปีชาไม่มีใครจ้างนะครับ
จำไว้นะป้าจำไว้
มาจากสกลนครครับ นางรำมาจากสกลนคร
เราหมดนะ จำกับข้าวไว้ ของเราหมด
จบแล้วครับ รำสวยมากๆครับคุณแม่ครับ งานตาฟินฝากติดตามแม่นุ่น อ๋อยังไม่จบเหรอครับ
เผยสูตรลับที่อยู่ข้ามกาลเวลา ภูมิปัญญาผสานความล้ำยุค
ใช่ครับป้าดาครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
ค่ะ
ที่
ค่อยก็ยังว่าเลย <laughs> ก็ยังว่าเอ้า
แม่นุ่นบอกว่ายังไม่จบนะครับ
มา ได้ด้วยกันเลยเนาะ
สร้างรายได้แล้ว
ใคร
ครับ
ปิดเสียงวะ ค่ะ เพลงโซนี่เราปิดเสียงไหม ฮะ ปิดตรงนี้เหรอ
ไปสามไข่ปลา
อ๋อ
พักผ่อนครับ จะเป็นชมรมรำ เห็นคุณแม่บอกว่า อ่าชมรมของ พระ
<laughs> พี่ดาเนี่ย
การรำแก้บนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
บอกไม่ถูกใช่ไหม
ที่โรงแม่โสระพีนะครับ
จังวาละ
คือนางรำที่มารำเนี่ย พร้อมรำตลอดเวลานะครับโดยที่ไม่ต้องมีการซ้อมเพราะว่าเขาซ้อมกันอยู่ประจำรำกันอยู่ประจำแล้วครับ
แกไปไหนไม่รู้แกไปกับน้องตีไงให้น้องตีพาไปที่ไหน
ครับดีมากๆเลยครับ
แกบอกว่าให้รอรออยู่บ้านจะลองเพลง เพราะว่างั้น เราก็รออยู่บ้าน
ใช่ครับแดดร้อนครับสงสารนางรำครับ
แล้วเป็นจะมา
ครับผมเดี๋ยวผมจะฝากบอกนางรำให้นะครับ แก้บนช่องแม่นุ่น Channel นะครับ ผ่านการสร้างรายได้นะครับคือผ่านกด YouTube แล้วก็เมื่อวานนี้ก็กดสร้างรายได้ไปแล้วครับ แต่วันนี้ก็จะเอาโฆษณาเข้าครับ ใช่ครับนางรำบ้านนายอจากจังหวัดสกลนครครับ เป็นยังไงครับภาพ ที่บ้าน รับชมกันชัดไหมครับ ถ้าไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะครับ สวยงามมากครับ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่ไม่ค่อยดีครับ ครับคุณวิรัตครับ ครับขอบคุณครับคุณวิรัตครับ อ่าที่เบลอครับครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามือผมก็สั่นด้วยครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่โรงแม่โสระพีนะครับ ที่บ้านลุงพลครับ เป็นการรำแก้บนนะครับของช่อง YouTube แม่นุ่น Channel ครับ ไม่ได้ถูกหวยครับแก้บน การทำช่อง YouTube ครับ ขอบคุณครับภาพก็โอเคอยู่คุณหลอด ครับ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีครับผมใช้วันทูฟอร์ครับปกติแล้วอยู่ที่นี่จะใช้ ทู มูฟนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับคุณวิไล ขอบคุณมากครับ คุณแจมสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณกิ่งแก้วครับ ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดครับ อันนี้เป็นช่องที่น้องนุ่นแล้วก็ครูหลอดแสงธรรมที่ผม ช่วยเป็น คล้ายๆว่าไม่ใช่อะไรนะครับคือช่วยปรึกษาเป็นที่ปรึกษาให้ น้องเขาแล้วก็พี่เขาด้วยมารำแก้บนวันนี้ผมก็เลย อยากจะถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้ชมครับ ปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยถ่ายทอดสดครับ
มีกี่นามหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เครื่องเสียงรู้สึกว่าเสียงจะแตก
เก้าสิบ ยี่สิบสองคนยี่สิบสามยี่สิบสี่ทางเจ้าภาพนะคะ ธิดาแล้วก็แก้บนนะคะ ที่ใส่ผ้าสเบียงแดงนะเป็นธิดา ธิดา
ร่วงดังไปทั่วโลกนี่ครับ
ธิดาสัตหีบหรือธิดาชลบุรีนี่แหละ เสียงลำโพงไม่แจ่มเลย
เสียงลำโพงแตก
ลำโพงแตกเนาะ
ครับ
จะลำเลยบอก
อ่าของครูหลอดแสงธรรมก็ต่อจากนี้แหละครับ
บอก
ไม่ใช่ของผมนะ
เอาของใคร
ผมไม่ได้แก้บน
อันไหนว่าเจ้าก็จะลำด้วย
ผมไม่ได้รำ ผมรำไม่เป็นผมให้กำลังใจครับ
ไปแม่ไปลำ ฮะ
มีครูหลอดเสียงคำครับที่ที่มานะ ติดต่อ ขอบคุณมากครับ คุณ วาสแตมครับ คุณวาสแตมนะครับ คุณพี่ยากรครับ สวัสดีครับจากญี่ปุ่นครับ ครับ คุณปิ่นแก้วครับ คุณนิพาพรลุงพลไปไหน ป้าถอนครับ ลุงพลไปไหนครับ ลุงพลไปไหนครับวันนี้
พอไปกรุงเทพหนูก็เพิ่งรู้นี่นี่อืม
อ๋อ ลุงพลไปกรุงเทพครับ ป้าถอนนะครับบอกป้าถอนอยู่ข้างๆผมนะครับ
ค่ะแม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยป้าแมว
ฮะ ต้องเต้นด้วย
ย่องไปข้างหลัง
โอ้มันหายหมดแล้วตะม็อกเครื่องโทรศัพท์หนูตายแล้วถอดซิมมาหายหมด
ใช่ครับผมเต้นเป็นครับ ผมเต้นเป็นแต่ว่ารำไม่เป็นครับ
โทรศัพท์หนูตายแล้วเครื่องแดงที่หนูไปซื้อนั่นน่ะกับพี่จูนน่ะน่ะซื้อตอนนั้นตายแล้ว อยู่หน้าบ้าน ค่ะ บ้านลุงพล
ครับญาติเยอะครับ ภาพชัดขอบคุณมากครับ คุณปิยากรครับ บางทีมันก็แล้วแต่สัญญาณเน็ตนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ คุณป้าแมว <laughs> ผมผมมือไม่นิ่งครับ
สวยงามครับผ่านไปครับ
คุณป้ามาจากไหนครับ คุณป้า
งานที่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณมากนะครับ
คุณป้าแมวเอาของฝากมาให้นะครับนี่
คุณคุณหมอหนุ่มเอา
อ๋อครับ คุณป้าแมวเอาของฝากมาให้ครับ
หายแล้วพี่อิมพูดพี่จูนหนูหาย
แล้วมือผมก็จับโทรศัพท์อยู่ครับ
ซิมอาตมาไปถอดหนูก็ไม่ได้อะไรเข้า
ขบวนยาวมากครับ
โอ้ยังอีกยังมันๆอีกครับ
อ่า เต้นได้ เต้นได้ โยกได้
สามชาอันนี้แหละค่อยเต้นข้าวไม่เป็น
สวัสดีครับคุณสมใจครับ คุณบุญมาครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ ลุงพลไปกรุงเทพแต่เมื่อคืน แต่ว่าป้าถอนไม่รู้ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับคุณสมใจครับ
ถอนทนไม่ไหวแล้วครับถอนทนไม่ไหวแล้วครับ
ป้าแมวคือใคร อ๋อ ป้าแมว ป้าแมวคือใคร
ป้าแมวคือใครจะมายายโจ้
อ๋อ เป็นยายของโจ้ครับ ยายของโจ้กกอก แล้วก็คุณป้าแมวนี่ก็ นั่งดูแลอยู่ตรงโดมแม่โสระพีนี่แหละครับ ถ้าถ้าใครมาโดมแม่โสระพีก็จะเจอป้าแมวครับ
แน่นอน
ครับ ป้าแมวใจดีครับ ผมมาทีไรก็มานั่งคุยกับแกประจำ คุณป้าไปรำกับเขาก็ได้นะครับ คุณป้า อ๋อขอชุดแบบนี้เป็นของจังหวัดสกลนครครับ สวัสดีครับ คุณแสงจันทร์ครับ คุณทองหล่อสวัสดีครับ
สุขภาพดีกันทุกคน คนที่ออกกำลังกายนี่
เต้นแก้บนก็เป็นการแก้บนแนวใหม่ครับใช่ครับเต้นแก้บนก็ได้ครับ
ไปแล้วเหรอทุกเปอร์ค่อยไปอีกคนแล้ว
ยูทูบเบอร์หาย
เออทุกเปอร์หายหนึ่งคน
โอ้ยไม่ หายหนึ่งคนคืนนี้ครับคือป้าป้าถอน
เอ อ ป้าคำถอนหายแล้วนะทูเปอร์หายหนึ่งคนนะคะอยู่ไหนอยู่ไหนคะ
ผมก็เพิ่งเห็นครับป้าถอนก็มาลำนะครับนั่น อยู่ตรงกลางครับวาง
หายแล้วตุ้มตา
วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆผมเนี่ยแล้วก็ไปลำแล้วครั้บ
โอ เราไม่เป็นเป็นเด้อ
ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าลุงพลไปไหนครับคุณพยูนคุณมาลีสวัสดีคร
เออ ลุง ลุงพลไปกรุงัเทพ
บ
ไปรับนกยูง
คุณ อ่านไม่ทันข้ามข้ามขอโทษด้วยนะครับบางคนที่แอดอ่านข้ามนะครับต้องขอโทษด้วย เพราะบางทีแอดก็มองนางรำนะครับ ต่อไปในอนาคตนักท่องเที่ยวเยอะแน่นอนครับผมคุณกิ่งแก้วครับ เห็นไหมครับป้าถอนนะครับรำอยู่กับนางรำนะครับ
ไปแล้วทูบเราหายคนหนึ่งแล้วนะคะอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs>
นี่ตอนนี้ ป้าแมวย่าน้องโจ้ ก็ยายหรือย่านะครับ
ยายยายจ้ะยายโจ้นะคะ
ยายยายน้องโจ้ ครับก็มาไลฟ์สดแทนแทนแทนป้าถอน
ยาย แทนป้าถอน ยายยายโจ้กกอกนะคะฝากยายฝากโจ้ด้วยนะคะ
คุณจิมเรียกคุณป้าคนนี้ว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณครูด้วยนะคะนำแต่สิ่งดีๆมาให้ขอบคุณมากครับคุณปิยากรครับ แม่นุ่นไม่รำแล้วเหรอ
ไม่ได้ซ้อม
ขอมาถ่ายคลิป เดินมาหน้ากล้องพี่สิ เดินมาหน้ากล้องพี่เนี่ย อ่านี่ครับแม่นุ่นนะครับเจ้าของเจ้าภาพวันนี้นะครับในการ